สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันกับวิธี แนะนำเทคนิคและวิธีการกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำ วิธีการดูประวัติเฟซนะครับว่า เราเคยตั้งค่าสถานะ อะไรกับใครไปบ้างนะครับ ด้วย วิธีการนี้นะครับ ผมจะเช็คด้วยมือถือนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังแอปพลิเคชัน Facebook ของเรานะครับ เมื่อเข้ามาแอปพลิเคชัน Facebook แล้วนะครับ ก็เข้าไปยัง ในส่วนของโปรไฟล์นะครับ ก็ในส่วนของโปรไฟล์ก็สังเกตง่ายๆก็จะเป็นรูปของ เรานะครับ เมื่อเจอโปรไฟล์แล้วนะครับ ก็ทำการคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อคลิกมายังในหน้าโปรไฟล์ของเราแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยัง Profile Setting นะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าจะเป็นจุด 3 จุดนะครับ ตามที่ลูกศรได้ชี้ไว้นะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้า Profile Setting นะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะ ให้เราทำการเลือกเข้าไปยัง Active Log กันเลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้า Active Log นะครับ แล้วให้เราทำการ เลื่อนลงไป ล่างๆนะครับ แล้วให้เราทำการคลิกไปที่ View Activity History กันเลยครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้า Activity History นะครับ และขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปยังในส่วนของ ฟิลเตอร์นะครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ก็จะมี pop-up ขึ้นมาทางด้าน ล่างๆนะครับ แล้วให้เราทำการเลือกไปยัง เมนู Category นะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้า Category นะครับ แล้วให้เรา ทำการเลือกไปยัง เมนู Profile Information นะครับ เมื่อเราเลือก มาแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะมีเมนูให้เราทำการ เลือกนะครับ แล้วเราก็ทำการเลือกไปยังเมนู Relationship กันนะครับ เมื่อเลือกเข้ามายังเมนู Relationship แล้วนะครับ ในตรงนี้ก็จะเข้ามาในหน้า Activity History นะครับ ก็จะเป็นรายการตั้งค่าความสัมพันธ์ทั้งหมดนะครับ ที่เราได้เคยตั้งค่าไว้ใน Facebook กันนะครับ ก็ อยากจะฝากไว้นะครับ ก็ ให้เราอยู่กับปัจจุบันนะครับสำคัญที่สุด ก็ในคลิปวิดีโอแนะนำการดูประวัติ เฟซนะครับว่าเราตั้งสถานะกับใครไว้บ้างนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ และขอบคุณ และสวัสดีทุกท่านนะครับ